ขอข้ามไปต่างประเทศนิดหนึ่งฮะตอนนี้
Hey Serena you famous
<laughs> แปลด้วย
Selena Gomez
Very famous.
แปลด้วยแปลด้วยแปลด้วย
บอกว่า Selena Gomez เธอดังมากนะ นี่ Selena Gomez ตอนนี้ก็คือเขาเป็นนักร้องอยู่ต่าง
ครับ
อืม
ประเทศนะคะ อยู่อเมริกา
อดีตแฟนของ
อดีตแฟนของสามีหนู นั่นก็คือจัสตินบีเบอร์นะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้คนไม่ค่อยชอบเขานะ แต่พอเขาเลิกกันแล้วแบบคนชอบเขาเยอะมากเลยอ่ะเขาดังมาก ตอนนี้เขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่มียอด follower เยอะที่สุดใน Instagram คือ 100 ล้าน follower
100 ล้านน่ะ
100 ล้าน follower แล้วเขาเป็นคนที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุด แล้วก็ค่าตัวเขาเวลารับโฆษณาเวลาโพสต์ ก็แพงที่สุดในโลกด้วย
โห
เมื่อเช้านี้เราคุยกันใน Facebook Live ของเรา ซึ่งคุณผู้ชมไม่รู้ได้ไปติดตามหน้า
อืม
Facebook และดูไลฟ์ของเราหรือยังคือเราจะถ่ายทอดสดประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเข้ารายการตอน
อืม อืม
7:30 แล้วเราก็จะคุยหลายๆประเด็นที่อาจจะตกหล่นไม่ได้คุยในรายการ
ใช่
และอาจจะคุยกันแบบลึกซึ้งนะครับเมื่อเช้าเราคุยใน
ค่ะ อืม
Facebook Live ของเราเกี่ยวกับ Selena Gomez ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนติดตามเยอะมากนะ
เออ
อืม
เราก็เลยวิเคราะห์กันว่า
เราคิดว่าเพราะว่าเขาโพสต์รูปบ่อยกว่าดาราฮอลลีวูดคนอื่น
อืม
อือฮึ
แล้วก็เวลาเขาโพสต์เนี่ยเขามีหลากหลายสไตล์ มันทำให้คนที่แบบเป็นแบบชื่นชอบเขาหรือว่าอยากรู้เรื่องของดารา
อืม อืม
รู้สึกเหมือนเข้าถึงไง
อ่าฮะ
เข้าถึงเขาได้มากขึ้น เขาก็มีหลากหลาย แล้วเขาก็ดูเป็นคนแบบจิตใจดีน่ารักอะไรอย่างนี้คนชอบ
ถามว่าการโพสต์ใน
อืม
Instagram บ่อยๆเนี่ยคือเรื่องดีหรือเปล่า มันทำให้คนได้เห็นหน้าเห็นฟีดคุณบ่อยๆ จะได้มีโอกาสกดไลค์และ Follow คุณเยอะขึ้นไหม
ไม่มันน่าจะแล้วแต่ว่าไอ้คนที่โพสต์อะไรแล้วการที่เราโพสต์เนี่ยคนเขาอยากดูเราหรือเปล่าบางทีก็รำคาญป่ะ
โพสต์อะไร เปล่า ไม่ถ้าไม่ใช่ว่าเจออะไรแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ก็ไม่ได้มะ
แบบ
บางทีเรามีเพื่อนบางคนนะแบบ
เออมันแบบต้องมีสไตล์
หน้าเดิมมุมเดิมแล้วก็
เปลี่ยนมุม
ยิรัวๆเลยโพสต์รัวๆเลย
อันนั้นไม่เข้าใจ อันนั้นก็ไม่เข้าใจ
เออ
อย่างกิ๊บ
เออ
เยอะเยอะเกินก็ไม่ดี
ก็ถือเป็นคนที่โพสต์รูปบ่อยเหมือนกัน
อืม
ไม่แต่ของกิฟแบบมีสไตล์คือถ่ายแล้วแบบภาพสวยอะมันน่าดูน่าค้นหายิ่งพอมีรูปเป่าๆก็น่ารักอีกอ่ะ
อืมอืม อืม เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
มันก็คงจะเป็นอย่างนี้นะคิดว่า
แต่หลังๆเรา Instagram มันขี้เกียจอะมันเหนื่อย
เออบางอารมณ์เน
ทำไมอะ
อะมันเหมือนกับแค่คิดจะถ่ายก็เหนื่อยแล้ว
อะ
ไม่อยู่ไม่ต้องคิดสิอยู่ต้อง
ไม่ใช่หมายถึงว่าแค่จะหยิบขึ้นมาถ่ายก็เหนื่อยแล้ว
happy โอ้หนู
แต่สมัยก่อน enjoy ไง blocking shot เราชอบแต่งเหมือนกิฟจะครีเอทีฟมาก
เออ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  เออเออเออ เออกิฟ
เรารู้สึก
เออ
ชอบ
ว่าผู้หญิงคนนี้แบบพอยิ่งทำเยอะมันมีทักษะไงทำบ่อยๆ
เออเออเออ
เออ
อย่างเนี้ยคือตัวอย่างแต่ของเราคือยิ่งปล่อยวางยิ่งแบบแชะโพสเลย
เออ
โปรโมทสินค้าโปรโมทโพสเลย
เออทุกอย่างโพส
นี่
บางทีมันเหนื่อย
เลย
นี่แต่พูดถึง
นี่
IG นะอันดับ2ใครรู้ป่ะ
มี Taylor Swift
Taylor Swift อันนี้ก็เกือบเกือบ100
91
ล้านนี่ก็91 ล้านนะคะแล้วก็อันดับ3
อืม
Beyoncé 85 ล้าน
โอ้ยคนมาจากไหนเยอะแยะวะน่ะ
โอ้โหเยอะกันเหลือเกิน
ตอนนี้
เนาะ
85 ล้านคน
สังเกตว่าโซเชียลมีเดียมา2ทางเลยก็คือมีทั้งInstagram
เออ ค่ะ
แล้วก็มี Facebook ทางใครทางมันอย่างบอกเลย
อืม
IG เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆไวมากๆนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวกดนี่เลยนี่
ใช่
กดเลยครับกดก่อนตรงนี้เพราะว่าคุณจะได้ดูคลิปบันเทิงอีกเพียบ